สวัสดีค่ะ คุณพี่มาสมัครเป็นมือเบสใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะมาสอนให้รู้เบสไหม
ใช่ค่ะเต็ม
ทดลองงาน
ดู skill การดีดเบสใช่ไหม
ตัว
เออ
โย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  โอ้ยสู้
แนะนำให้ไปเป็นบริการนะคะ พี่น้องเขากำลังจะเดินทางไปงานนะคะ กำลังจะเดินทางป้าดสุดที่หอยแหม่มาเซ็กซี่แต่หอย
โอ้ยมันไหลลง
เออ เออ โอ้ย
เอา
EP ขึ้นไหน EP ขึ้นนี่เหรอ
แบบหมด แล้วพี่หมดก็ไม่หมดหรือเปล่า
สุดผู้ใดส่งมาให้ก่อนสุดนี่
อันนี้บอกของพี่ ของแม่กรุงหรือเปล่า
น่ารักเลยล่ะ
ลอตเตอรี่มาจ้า
มันขี้คูอยู่
ลอตเตอรี่มาจ้า
<laughs>
เอา ทำบุญก่อนที่การทางสายตา
ลอตเตอรี่มาจ้าเฮ้ยคืองามแท้
เออ
ขอซะนี่ขอซะคืองามแท้
เอาคือว่าตาบอด
เอา
เอาคือว่าตาบอดทีเดียวเห็น
แต่มองมาเห็นปันไดแน่เห็นแน่มาเห็นแน่
เอาตาบอดเนี่ยอะไรที่เห็นเนี่ยไม่เห็น
จ้า ตาบอดใสจ้า
ไม่ได้เป็นตาผู้ใดมาใส่แม่ มันแน่มันคือตาคือสีผมยาว แม่หมูจะขึ้นใส่เสือเอวลอย
เห็นบ่นี่ พี่น้องมาให้กำลังใจในเรื่องมื้อนี้หมอชิตสอง
เอาอีหยังคือใส่
นั่งอยู่หมอชิตสองร้องไห้ตาแดงรอแฟนโดนเติบ
อ่ะ
เหรอกล่องละ
เอาติล่ะเอา
เอาไทยให้กูแน่ ไม่ยืนหัวเฉยอยู่มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยนะคะ อยู่อันนั้น เนี่ยก็
หมอชิดสอง
หมอชิตสองออกจากหมอชิตสองแล้วไปต่ออีสานลำเพลินบ้านฮักVPมีเซอร์ไพรส์เด้อ เออไปสิร้องเพลงสาคู่กันเพลงหยังวะ
มนต์รักดอกฟักทอง
นุ่มหน้าเข่าสาวหน้าเกลือซะพี่หลี
ใช่ไหมเกลือ
เอามันขึ้นมาไหน
ให้พี่น้อง
บอกค่ะ
เอามันขึ้นมาไหนหลอกที่หลังกูติดตาม
หนุ่มบ่าวสาวปานไหม
เออซ้อมเนี่ยเอาซ้อมนุ่มบ่าวสาวปานบ่เอา
เออชอบ
ใครเป็นหนุ่มบ่าว
อะไรเป็นสาวปาน
ซ้อมแทนพระเอกพี่เนี่ยอุ้ยพระเอกพี่เปลี่ยนไป เออพระเอกพี่
มันขึ้นมาไหน
อานุ่มหน้าเขากันแล้ว
นุ่มหน้าขาวเออ บ้านของพี่
บ้านของ
บ้านของพี่ทำนาโอ้ยทำนา
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไม่ซื้อข้าวกิน
ทำไมว่าเต็ดจังสี่บ่ว่าเต็ดจังสี่เด้เนาะเออ
ผู้ใดติดเต้นจริง
ถ้าเราเต็ดต้องเต็ดจังสี่เด้
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์แหละ
เออบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
ส่วน์ตัวยุพินอยู่สมุทร
โอ้ย
โอ้ยพี่ลูกแล้วจีแบนน้องเต้น
ที่บริไทยของมือแรกคือหัวหักแท้
มาเป็นนมเลยพี่น้องไขมัน เออเขาเลี้ยงไห่ไร เออ ให้น้ำเขา
เสียใจ เสียใจ
คือบริการเป็นแต่นี้แม่หมูเจ้า
ยอดถิ่มซ้ำมันบอดี้ครับ
อุ้ยเอามา
แรงที่ไหน
โอเคครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจากกินได้ค่ะบ๊ายบาย
มาดามมาดาม